พี่คะ ฉันขอนั่งด้วยคนได้
ฮัลโหลเธออยู่ไหนแล้วเนี่ยฉันรอเธอนานแล้วนะเมื่อไหร่จะมา รอหลายชั่วโมงแล้วเนี่ยรีบๆมาได้ไหม
ขอโทษนะคะ คุณคะ ที่นี่มีคนนั่งหรือยังคะ ถ้ายังไม่มีฉันขอนั่งด้วยคนได้ไหมคะ
อ๋อพอดีมีคนนั่งแล้วอะครับผม
ขอโทษด้วยค่ะ
น้องครับ ที่ตรงนี้ยังว่างนะครับ น้องมานั่งด้วยกันสิ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ยินดีครับ
คุณคะ ฉันขออนุญาตถ่ายคลิปอาหารหน่อยได้ไหมคะ
อืม ตามสบายเลยครับน้อง
แม่คะ วันนี้เจ้านายพาหนูมากินอาหารเยอะแยะเลยค่ะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะ
อืม ว่าแต่ น้องทำงานอะไรเหรอครับ
ฉันเป็นคนกวาดขยะแถวตลาดค่ะ
อืม อืม งั้นเดี๋ยวพี่แบ่งของพี่ให้กินนะ น้องกินได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจพี่นะ
ขอบคุณนะคะ พี่นี่ใจดีจังเลยค่ะ
ยินดีครับ ปกติพี่ก็ชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้ว อืม น้องกินไปก่อนแล้วกันนะ พี่ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ค่ะ พี่คะ เก็บตังค่ะ
ทั้งหมด300 บาทจ้ะ
อะไรนะคะ ฉันสั่งข้าวแค่จานเดียวนะคะ คิดตั้ง300 บาทเลยเหรอคะ
ทั้งหมดบนโต๊ะนี้300 บาทจ้ะ
ฉันสั่งข้าวแค่จานเดียวนะคะ นอกนั้น พี่คนเมื่อกี้เป็นคนสั่งค่ะ
อ้าว แล้วน้องไม่ได้มาด้วยกันหรอกเหรอ
เปล่าค่ะ เขาเรียกให้ฉันมานั่งด้วยค่ะ
ว่าแล้วไง เอาไงล่ะทีนี้ ฉันเห็นเขาเดินออกจากร้านไปตั้งนานแล้ว ฉันก็นึกว่าเธอมากับเขา
ฉันไม่รู้จักเขาจริงๆนะคะ
เอาละเอาละ ฉันคิดแค่อาหารจานเดียว40 บาทพอละ
ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
คราวหน้าคราวหลังก็ระวังหน่อยนะ เดี๋ยวนี้คนทำมาหากินแบบนี้มีตั้งเยอะแยะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ชีวิตจริงมันไม่เหมือนละครสั้นสะท้อนสังคมหรอกนะ เพราะฉะนั้น เธอก็ต้องระวังตัวให้มากๆล่ะ นี่ดีนะที่เธอมาเจอฉัน ไม่งั้นเธอจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
ขอบคุณนะคะ